นี้ศาล ตำรวจนะครับทำสำนวนมา ทำเรื่องมาขอฝากขัง เนื่องจากข้อหาคือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมาตรา 9 วันนี้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวโดยวางวงเงินประกันตัวคนละ 20,000 บาทครับ
เป็นเงินสดใช่ไหมคะ
เป็นเงินสดครับแล้วก่อนที่จะถูกควบคุมตัวมาที่นี่ครับที่ตชดนะครับช่วงประมาณสายๆตำรวจสน.ลุมพินีเนี่ยมีความพยายามนะครับที่จะใส่กุญแจมือพวกผม3คน
อืม
ซึ่งคดี ข้อหาพรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นคดีการเมือง ไม่ได้ไปฆ่าใครตายไม่ได้ไปทำให้ใครบาดเจ็บสาหัสไม่ได้มีอาวุธใดๆเพราะฉะนั้นตำรวจไม่ควรที่จะใส่กุญแจมือพวกเราเราก็เลยโต้เถียงกันจนในที่สุดตำรวจก็ยอมที่จะไม่ใส่กุญแจมือครับ
จากนี้ก็ยังต้องต่อสู้คดีกันต่อไปใช่ไหมคะ
ครับผมก็ตอนนี้ศาลอนุญาตให้ประกันตัวก็ส่งรอตำรวจสอบสวนเสร็จส่งให้อัยการแล้วให้อัยการตัดสินว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอะไรยังไง
วันนี้จะเห็นเราไปร่วมชุมนุมที่ไหนบ้างไหมคะ
สำหรับวันนี้แหละครับส่วนตัวอาจจะต้องไปรักษาสุขภาพตัวเองนิดนึงเพราะว่า เราป่วยตั้งแต่วันที่ 15แล้ว
อืมป่วยเป็น
ก็เป็นไข้ครับเป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้ปวดหลังไปหมด
อือฮึ
กล้ามเนื้อทุกอย่างมันระบมไปหมด แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลย
งั้นอยากบอกอะไรกับตัวแทนของเราวันนี้ที่จะออกมากันไหมคะ
สำหรับวันนี้ไม่ใช่ตัวแทนผมนะ
ค่ะ
ผมไม่มีตัวแทนบอกแล้วผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเทียบเท่าเทียมกับคนทุกคนที่ต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยก็ขอเป็นกำลังใจครับให้พี่น้องประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยได้ต่อสู้ต่อไป ถ้าหาก ทุกอย่างมันเข้าร่องเข้ารอยผมสุขภาพดีขึ้นแล้ววันพรุ่งนี้ถ้ามีชุมนุมอีกเจอกันครับ
วันนี้ปล่อยตัวนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลย
ไม่มีเงื่อนไขครับแค่วางวงเงินประกัน 20,000 บาท
คือตรงนี้จะมีการนัดชุมนุมต่อไปเรื่อยๆเลยหรือเปล่าคะจนกว่าจะ ได้ ตามข้อเรียกร้องอะค่ะอย่างน้อย1
ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนบอกแล้วว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้สิทธิ์ขาดไม่ได้อยู่ที่ตัวผมไม่ได้อยู่ที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งประชาชนทุกคนสามารถชุมนุมได้สามารถออกมาเรียกร้องได้ทั้งนั้น
ใน 3ข้อ ในฐานะแกนนำตอนนี้เราเรียกร้องข้อไหนเร่งด่วนนะคะที่จะต้องทำก่อนเช่นเรื่องของการเปิดประชุมสมัยวิสามัญ
เร่งด่วนที่สุดตอนนี้คือทรราชประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก ยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉิน และข้ออื่นก็ต้องตามมาด้วยครับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์กลับมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญก็ต้องทำเช่นเดียวกันข้อเรียกร้องเรายังคงเดิม ครับ
ขอโทรศัพท์นิ้วหน่อยครับ
ต้องฝากถามนะครับขอประนามทั้งผู้ปฏิบัติการสลายการชุมนุมผู้ที่สั่งการการสลายการชุมนุมพวกคุณมือเปื้อนเลือดพวกคุณมีมลทินมัวหมองกันหมดแล้วและคนที่สั่งการสลายการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นใครคุณคือทรราชแล้วประชาชนไม่ไว้วางใจให้คุณปกครองประเทศอีกต่อไป ลาออกเถอะครับ เพื่ออนาคตที่ของคุณวัยของเด็กนักเรียนนักศึกษาหรืออะไรเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นพี่รุ่นน้องของพวกเรา คุณจะกล้ายิงเขาไหมคุณจะกล้าฉีดน้ำคุณจะกล้าปาแก๊สน้ำตาใส่เขาไหม ลองเก็บไปคิดดูนะครับว่าสิ่งที่คุณทำ มันชอบธรรมแล้วหรือมันสมควรแก่เหตุหรือมันได้สัดได้ส่วนหรือเปล่า หมดเวลาทรราชแล้ว ลาออกคือคำตอบสุดท้ายของประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าคนในนั้นเป็นลูกหลานของท่าน ท่านจะทำอย่างไร แล้วฝากไปถึงคนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ท่านก็มีลูกผู้หญิงเหมือนกัน ถ้ามีคนคุกคามกับลูกท่านบ้าง ท่านจะคิดยังไง ก็ฝากไปถึงทุกๆคนนะครับ การที่ท่านจะจับแกนนำหรือจะจับใครก็แล้วแต่ ท่านสามารถจับได้โดยดีชุมนุมแบบเสื้อเหลืองเสื้อแดงสมัยก่อนนู้น ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมาชุมนุมวันแรกก็จะสลายเลยซะเมื่อไหร่ฮะ แต่เมื่อคืนนี้ทั้งที่ท่านก็รู้ว่าน้องๆมาชุมนุมเนี่ย4 ทุ่มไม่เกิน4 ทุ่มครึ่งเขาก็สลายการชุมนุมแล้ว แล้วคุณขยับเข้ามาแบบนั้น มีการฉีด น้ำที่ผสมสารเคมี มีการยิงแก๊สน้ำตาออกมา มีการใช้โล่กระบองทุบประชาชน แบบนั้นท่านทำถูกแล้วหรอ แล้วประชาชนตรงนั้นน่ะเด็กอายุ 16 17 18 ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติ ถ้าพวกท่านยังทำแบบนั้นอยู่ผมเชื่อว่า นี่คือการที่รัฐบาลกำลัง โยนเพลิงเข้ากองไฟทำให้ไฟลุกขึ้นแล้ว และ พลเอกประยุทธ์พร้อมกับรัฐบาลชุดนี้ เป็นทรราชอย่างเต็มตัวแล้วครับ